นักวิชาการนะ เขาออกมาบอกว่าเฮ้ยปล่อยให้บวชได้ยังไงคนพวกนี้นักวิชาการนะบอกให้ปล่อยให้นักวิชาการแพนกวินบวชได้ยังไงเพราะนักวิชาการแพนกวิน ต้องหาคดีอาญา112อยู่แล้วก็มีคดีเกี่ยวกับล้มล้างการปกครองอยู่ นะแต่ว่าก็บวชกันเฉย <laughs> พระอุปัชฌาย์ก็บวชเฉยนะครับ อย่าว่าแต่แพนกวินเลยไม้ระยองนี่ก็โดน112ลักษณะคนต้องห้ามบวชนี่เขาก็มีเขียนกำหนดไว้อยู่ นะว่า ผู้ต้องหาหนีคดีนี่ก็บวชไม่ได้นะครับผู้เป็นโรคติดต่อ นะ ต่างๆก็บวชไม่ได้ ผู้พิการก็บวชไม่ได้ นะผู้ต้อง อะไรเขาเรียกว่าผู้ต้องห้ามบวชเด็ดขาด ก็จะมีกำหนดในรายละเอียดอีกนะครับไม่ว่าจะเป็น